สวัสดีค่ะพบกับแทน React
ทิปค่ะ
แทนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา React Check Out คืนนั้นกับนายดาวเหนือ 2022 Official Trailer ค่ะ
เอยโยไปเลย
เช็คอินครับ
การที่จะลืมใครสักคน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เฮ้ย
สำหรับทุกท่านที่ยังมีปัญหาเรื่องการ move on ไม่ได้เรามีวิธีทางออกดีๆให้กับทุกท่านเช่นเดียวกันครับบางทีเราอาจต้องลบทุกอย่างที่มีเขาออกไปให้หมดเพื่อให้เปิดพื้นที่ความทรงจำใหม่ๆ
แม่อีกน่ารักอ่ะ
อืม
ไทยเลยอ่ะ
เมื่อไหร่เราจะ move on ได้สักทีวะเนี่ย
ต้องเจอคนใหม่ซะแล้วจึงจะ move on ได้
แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่หรือว่ามันยากเกินไปพี่ก็ควรจะรีบ move on
เฮ้ยคนนี้
ถ้าพี่ยังคิดถึงเขาแบบนี้แล้วเมื่อไหร่พี่จะมีคนใหม่สักที
คุณพี่ดาวเหนือ
เทปดี
มาเดทกันเหรอคะเนี่ยนี่แคนดี้มารบกวนเวลาเดทของทั้งสองคนหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ มาทานด้วยกันไหมครับไม่รู้จะทานหมดหรือเปล่า
น้องน่ารักอ่ะ
ควรดีกว่า
ดีเลยค่ะ
พระเอกใช่ปะพระเอกแน่นอน
เนาะ
แบบโลเข้มอ่ะ
จริงเป็นแนวแบบลูกครึ่งอะมึง ทำไมอะทำไมเลิกลักจัง เออ โห
อร่อยอ่ะ
มังอะค่ะก็เลยกินมังทุกอย่างมังเป็นไก่มังเป็นกุ้งมังเป็นแซลมอนกินมันให้หมดเลย
ผู้หญิงคนนี้เขาแบบวันนี้ดีว่ะสนุกดี
ใส่ใจเอ้ย
ก็จะผ่านคืนนั้นกันมาแล้วไหมเออ
ว่าดาวเหนืออาจจะมีใจให้มึงก็ได้นะ
กูว่าเขาไม่มั่นใจในตัวกูมากกว่ากูหายไป เพราะตอนนั้นกูคิดว่ากูจะกลับไปอยู่กับแพรว
ตอนที่แกไปตามสืบเรื่องงาน
คือผู้หญิงคนนี้อ่ะไม่ใช่แฟนเหรอ
น่าจะเป็นเพื่อน
เออใช่น่าจะเป็นเพื่อนตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยสองคนเนี้ยต้องเป็นแฟนแบบ มากับแฟนทั้งคู่แน่เลยเงี้ย
จริงแต่คือเป็นเพื่อน
แค่ฝั่งนู้นก็อาจจะเป็นเพื่อนเพราะว่าตอนที่เขาป้อนกันอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ ได้ดูที่จะเป็นแฟนกันสักเท่าไหร่อ่ะ คือคืนนั้นกับนายดาวเหนือดูจาก trailer ตอนต้นละคือว่าคืนนั้นน่าจะคืนนั้นนั่นแหละ
เออคืนนั้นนั่นแหละคืนเดียว
เออแล้วเขาน่าจะแบบ แนว one night stand ไหมแบบไม่ได้แบบรู้จักกัน
ใช่
คือแบบเขาอาจจะรู้จักแต่แบบมันแค่คืนนั้นไงที่เขา
ก็ปล่อยไปอ่ะมึง
ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วจากนั้นก็แบบหายกันไปเลยเงี้ยแล้วเพิ่งมาเจอกันอ่ะ
นายคุยกับใครอยู่
อืม
มึงรู้ไหมว่าเมื่อก่อนดาวเหนือกว่าจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้ร่าเริงได้แบบเนี้ยมันต้องใช้เวลาขนาดไหนแค่ช่วงเนี้ยมึงอย่ามาเจอดาวเหนืออีกเลย
กูว่า มึงกลัวกูมากกว่า กลัวว่ากูจะแย่งดาวเหนือไป
กูจะกลัวมึงทำไมวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงมันไม่เปลี่ยนไปจากเดิมนักหรอก
วิแซ่บว่ะเรื่องนี้
มึงกับดาวเหนือไปถึงขั้นไหนอะ
เอาจริงคือตอนดูอะไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนี้
จริง เฮ้ยแต่ว่ากูก็เคยได้ยินอยู่แล้วแต่ว่า NC แซ่บอะแต่กูไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้
location สวยเลยนะ
เออ เฮ้ย
ก็จบเลยนะคะกับการ Reaction Check Out คืนนั้นกับนายดาวเหนือ 2022 Official Trailer ค่ะ ซึ่งเปิดมาก็คือ ว้าวเลย
ฟ้าฝ่า
ในซีนถัดไป
เออ
ที่เป็น love scene ซึ่ง เราคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ น่าจะซับซ้อนเลย ดูจากตัว trailer แล้วก็เราไม่คิดว่าตัว love scene อ่ะมันจะร้อนแรงขนาดนี้ เพราะว่าตอนก่อนที่เราจะ อยาก reaction อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเราก็เคยเห็นแบบใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนกับว่าเขาโปรโมทใช่ แล้วเราก็เลยเฮ้ย ลองไปถามเพื่อนดีกว่าว่าเพื่อนได้ดูไหม แล้วเพื่อนก็บอกว่าเรื่องเนี้ยนั่นแหละ NC ก็แซ่บอยู่นะอย่างเงี้ยแล้วก็ขนาดนั้นเลยเหรอความรู้สึกเราอะ ซึ่งเราก็เลยอะถามน้องดูว่าอยากดูด้วยกันไหมอยาก react ด้วยกันไหมเงี้ยก็เลยตกลงกันได้ว่าจะ react ก็เลยอะงั้นเรา ลองมาดู trailer ก่อนไหมว่าเนื้อเรื่องคร่าวๆอะมันจะออกมาเป็นแนวไหนแบบไหน
อือหือ
ใช่แล้วพอเราได้มาดูวันนี้ก็คือมันควรค่าแก่การดูจริง
จริงมันต้องแซ่บมากแน่นอนเลย
ๆแล้ว location สุดท้ายอะที่เป็นทะเลอะที่เราชอบมากนะเพราะว่ามันสวยมากๆแล้วตัวของนายเอกอะ
อือหือ
เป็น type เรามากเป็น type นายเอกสำหรับเรามากคล้ายๆของพงในเรื่อง Kinnporsche อะ
อืม
จริง หน้าตาเขาอะคล้ายๆเลยคล้ายกันมาก
น่ารักเขาชอบนะ
ใช่ แล้วตอนที่เขาใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะมันจะมีความคุมโทนอะตัวของนายเอกอะแต่ ลูกของพระเอกก็คือจะเข้มมาเลย
เข้มจริง
แต่สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าเขา ทาแบบ อะไรนะอายแชโดว์เข้มไป เราอยากแบบลอง soft กว่านี้ได้ไหมอย่างเงี้ย
อืม
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาด ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอจบการ react เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ